หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งได้พูดคุยกับท่านผู้ฟังกันมาเป็นเวลาหลายตอนแล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ 29 นะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเอนไซม์กันอยู่นะครับซึ่งเอนไซม์นั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับการที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเอนไซม์เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเอนไซม์ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับมีหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิตเอนไซม์สำคัญต่อทุกปฏิกิริยาเคมีในร่างกายคือทุกเซลล์ของร่างกายรวมกว่า60ล้านล้านเซลล์เนี่ยทั้งกระบวนการหายใจการย่อยอาหารการเจริญเติบโตการคิดหรือแม้แต่การนอนปกติแล้วเนี่ยปฏิกิริยาเคมีของร่างกายนั้นสามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติแต่จะช้ามากไม่ทันต่อการดำรงชีวิตเช่นเมื่อเราต้องทำปฏิกิริยากับน้ำตาลเพื่อให้เกิดพลังงานไปสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อโรคหากไม่มีเอนไซม์นั้นอาจต้องใช้เวลานานถึง3เดือนจึงจะได้พลังงานดังกล่าวแต่เอนไซม์สามารถเร่งปฏิกิริยาดังกล่าวได้ถึง 200,000 เท่าร่างกายสามารถนำพลังงานมาใช้ได้ภายใน1วินาทีสามารถต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมได้ทันทีเอนไซม์แบ่งเป็น3ชนิด 1. เอนไซม์จากอาหารจะพบได้ในอาหารดิบทุกชนิดถ้ามาจากพืชเราจะเรียกว่าเอนไซม์จากพืชและถ้ามาจากสัตว์เราจะเรียกว่าเอนไซม์จากสัตว์ถ้าอาหารที่นำมาปรุงแต่งด้วยความร้อนเช่นต้มปิ้งจะทำลายเอนไซม์ในอาหารได้โดยง่ายเอนไซม์นี้จะช่วยย่อยอาหารที่เรากินเข้าไป ความร้อนที่สูงเกินกว่า 47 องศาเซลเซียสจะทำลายเอนไซม์ในอาหารจนหมด และอาหารที่ไม่มีเอนไซม์แล้วเนี่ยเราเรียกว่าอาหารที่ตายแล้ว 2. เอนไซม์ย่อยอาหาร เป็นเอนไซม์ที่ร่างกายผลิต ส่วนใหญ่ผลิตจากตับอ่อน เพื่อใช้ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารที่เรากินเข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า 3. เอนไซม์ในการเผาผลาญพลังงาน เป็นเอนไซม์ที่ผลิตในเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีเพื่อการเผาผลาญสารอาหารและสร้างพลังงาน สร้างภูมิต้านทาน สร้างความเจริญเติบโต ตลอดจนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆ ซึ่งจะต้องอาศัยเอนไซม์เมตาบอลิกนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี เอนไซม์สำคัญกับชีวิตของเราอย่างไร เอนไซม์มีหน้าที่สำคัญในการสร้างมนุษย์ตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา จากไข่ที่ผสมพันธุ์เซลล์เดียวเติบโตมาจนเป็น 60 ล้านล้านเซลล์ ต่อมาเอนไซม์ยังมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ย่อยอาหารเพื่อให้ได้สารอาหาร ซึ่งจะไปทำประโยชน์ให้กับอวัยวะต่างๆ เอนไซม์สามารถกำจัดของเสียในร่างกาย โดยเร่งปฏิกิริยาเคมีเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอม ดังนั้นเอนไซม์จึงทำให้หลอดเลือดสะอาด ถึงแม้ว่าฮอร์โมน วิตามิน เกลือแร่ โปรตีน และสารอาหารอื่นๆ จะสำคัญต่อชีวิตและสุขภาพ แต่ก็โดยเอนไซม์เท่านั้นที่ทำให้สารอาหารต่างๆ ดังกล่าวทำงานตามคุณสมบัติของมันได้ ถ้าไม่มีเอนไซม์ทุกอย่างทำปฏิกิริยาเคมีไม่ได้เลย จนมีผู้กล่าวว่าเอนไซม์คือพลังงานชีวิต เพราะถ้าระดับของเอนไซม์ในร่างกายเกิดลดต่ำลงจนถึงระดับหนึ่ง ทำให้ทุกระบบทำงานไม่ได้ ชีวิตจะหยุดทันที เกิดอะไรขึ้นหากเรามีเอนไซม์ไม่เพียงพอ ประการแรกเลย อาการที่ท่านจะรู้สึกได้ด้วยตนเองว่าท่านน่าจะขาดเอนไซม์คือ รู้สึกเหนื่อยหลังจากกินอาหารมื้อหนักๆ อ่อนเพลียเป็นประจำ ท้องผูก ท้องขึ้น ท้องเฟ้อ บางครั้งมีอาการจุกเสียด ลมแน่นในท้อง ผายลมมีกลิ่นเหม็น อุจจาระจมน้ำ อุจจาระเหม็นมาก มีกลิ่นปาก มีอาการของโรคภูมิแพ้ง่าย บางครั้งถึงขนาดหอบหืด เวลาเป็นแผลจะหายช้า น้ำหนักตัวเพิ่มง่าย ประการที่ 2 อาการที่แพทย์ตรวจพบว่าท่านกำลังขาดเอนไซม์ก็คือ ตับอ่อนบวม เม็ดโลหิตขาวเพิ่มจำนวนมากกว่าปกติหลังกินอาหาร 30 นาที น้ำลายมีฤทธิ์เป็นกรด ในปัสสาวะมีสารพิษมาก สารพิษเกิดจากอาหารไม่ย่อยจึงบูดและเน่าในลำไส้ใหญ่ ระดับเอนไซม์ต่ำกว่าปกติในเลือด ความดันโลหิตอาจสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย สรุปโดยรวมนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตนเองยังมีสุขภาพดีอยู่ ไม่ได้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆ อย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะว่าเซลล์อาจจะเริ่มสึกหรอแล้วก็เป็นได้ แต่ยังไม่แสดงอาการของโรค ซึ่งเป็นไปโดยธรรมชาติที่สร้างมา นั่นคือเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้นเกินกว่า 25 ปี ประสิทธิภาพในการผลิตเอนไซม์ของร่างกายจะลดลง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการสร้างพลังงานภายในเซลล์ทำให้เซลล์เกิดการสึกหรอและสะสม เมื่อความสึกหรอถึงขีดจำกัด อาการของโรคเรื้อรังจะเริ่มแสดงอาการออกมา ดังนั้นในขณะที่เซลล์กำลังเริ่มสะสมความสึกหรอ หากเราได้หันมาสนใจให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพ โดยการรับประทานเอนไซม์เสริมเข้าไป อาจจะส่งผลให้เซลล์ได้รับการบำบัดฟื้นฟู กลับมามีสภาพปกติดังเดิมได้ อีกทั้งยังต้องมีปัจจัยอื่นๆอีก เช่น การออกกำลังกาย การพักผ่อน สุขนิสัยในการรับประทานอาหาร ทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่เครียด
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE CHANNEL หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน QR Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ